สวัสดีค่ะ ดูดวงต่อจากเมื่อกี้นี้ค่ะ ดูดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบถึงยี่สิบหก เริ่มจากราศีตุลนะคะ ราศีตุลได้เก้าถ้วย ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองถนัดที่ตัวเองชอบนะคะ มาให้เกิดประโยชน์ ช่วงนี้จะมีกิน ช่วงนี้จะชอบกินนะคะ มีความสุขกับการกินนะคะ ถ้าเรื่องกินก็ขอให้บอกได้นะคะ กับคนที่ได้เก้าถ้วยนะคะ ราศีตุลค่ะ ต่อไปราศีตุลแล้วก็ราศีพฤศจิกนะคะ ราศีพฤศจิกได้ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย ช่วงนี้ก็จะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ มีจินตนาการกว้างไกล ช่วงนี้ฝันดีค่ะ ฝันให้โชคนะคะ ช่วงนี้ พฤศจิกต่อไปราศีธนูค่ะ ราศีธนู ได้เจ็ด เจ็ดเหรียญนะคะ ช่วงนี้ลงทุนลงแรงทำอะไรก็สำเร็จนะคะ รอผล ช่วงนี้เหมือนรอผลก็ได้ผลนะนะคะ ได้ดอกเบี้ยปันผลนะคะ ทำช่วงนี้ทำธุรกิจงอกเงยนะคะ ต่อไปราศีมังกร ราศีมังกรช่วงนี้ก็มีโชคเข้ามานะคะ ราศีมังกรจะได้เงินก้อนโตค่ะ ถ้าอธิถ้าอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้ตามที่ขอไว้นะคะ ต่อไปราศีกุมค่ะ ราศีกุมช่วงนี้ก็ ทำทำเงินได้ดีนะคะ ถ้าลงทุนก็จะได้ ได้เงินนั้นมา แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะมีงานพิเศษ งานพิเศษนะคะ งานที่ใช้ฝีมือของตัวเองก็จะทำได้ดีนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะเลยนะคะ ต่อไปราศีสุดท้ายค่ะ ราศีมีนนะคะ ราศีมีนได้สองเหรียญ ช่วงนี้มีเกณฑ์การหมุนเงินนะคะ ราศีมีนจะได้หมุนเงินนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ใช้เงินที่แบบหมุนไปหมุนมาก็จะมีการไปหยิบยืมขอว่าหมุนเงินจนได้นะคะ ราศีมีน โดยรวมๆสรุปนะคะ ราศีที่โชคดี ก็ จะมี ราศีเมษก็คือมั่นคงอยู่แล้ว ราศีกรกฎนี่ก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ราศีกันนะคะ ราศีกันก็ถือว่าดีนะ สิบเหรียญก็มั่นคงอยู่นะคะ แล้วก็ราศี มังกร